พระธรรมเทศนาจาก ศาสตราจารย์ดร.วิชาญ กันวุฒิภาวะในความคิด
ครับอย่างที่ผมได้ประกาศ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าการเทศนาเดือนนี้ก็เป็นแบบชุดนะครับก็คือพระคัมภีร์ ที่ใช้ ใน1โครินธ์บทที่13ข้อ11นะตามที่ผู้นำได้อ่านมานะครับ ผมคิดว่า ท่ามกลางองค์ประกอบ ต่างๆของชีวิตเรานี้นะความคิดเป็น ส่วนที่พัฒนาและควบคุมที่ยากที่สุดนะครับสำหรับ ความเป็นจริงและสำหรับประสบการณ์ชีวิตของผมเองและชีวิตของคนมากมาย เพราะความเร็วของความคิดนั้นมีความเร็วยิ่งกว่าความเร็วใดๆในจักรวาลนี้ เพราะว่าในเสี้ยววินาทีนิดเดียวเนี่ยสามารถวิ่งทั่วโลกกี่รอบก็ได้ เราสามารถที่จะคิดถึงเมืองไทยในปุ๊บคิดได้แล้วคิดถึงคือความคิดเราเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงเป็นสิ่งที่ ทำให้เราจะควบคุมในการ เรียกว่า นำพาความคิดของเราเนี่ยค่อนข้างจะยาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีทางที่จะ ฝึกหรือว่าควบคุมความคิดของเรา เราต้องฝึกและเราต้อง พัฒนา ความสามารถของเราที่ควบคุมความคิดของเราให้อยู่ใน สภาพหรือสิ่งที่เราต้องการคิดอะไรที่เราต้องการคิดเราคิดแบบไหน เราฝึกได้ครับทุกอย่างก็ฝึกได้นะครับ แต่อย่างที่ผมพูดบ่อยๆคำว่าฝึกนี้เท่ากับฝืน นะถ้าคุณไม่ฝืนคุณก็ไม่มีทางที่จะฝึก เพราะฉะนั้นการฝึกก็จะต้องฝืนเพราะฉะนั้นเวลาคุณ ชอบคิดสิ่งที่เคยคิดบ่อยๆเนี่ยถ้าคุณอยากจะฝึกคุณก็ต้องฝืนความคิดที่เคยชินคิดอย่างที่เราต้องการให้ความคิดเราคิดแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ผมก็อยากจะมา พูดคุยกับพวกเราว่า แม้เป็น ประเด็นที่ยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีสิทธิ์หรือเราไม่ควรที่จะ พัฒนาความคิดของเรานะครับ อย่างที่พระคัมภีร์หลายข้อที่ได้อ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับ ผมจะ ไม่อ่านนะฮะใน1โครินธ์บทที่13ข้อ11แต่จะอ่านโรมบทที่12ข้อ3บอกว่าข้าพเจ้าบอกกล่าวแก่ท่าน ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านพวกท่านทุกคนว่าอย่าคิดประเมินตนเองสูงกว่าที่ควร แต่จงคิดประเมินตนอย่างมีสติตามระดับความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงประทานแก่ท่าน และอีกข้อหนึ่งในฟิลิปปีบทที่2ข้อ4บอกว่าแต่ละคนไม่ควรมุ่งหาประโยชน์ของตนฝ่ายเดียวแต่ควรคิดถึงประโยชน์ของผู้อื่นด้วยอันนี้เพียงแต่เป็นตัวอย่างพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องความคิดนะครับ ทีนี้ให้เรามาคิดนะบอกว่าความคิดที่ขาดวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะอย่างไร ความคิดแบบไหนที่เราเรียกว่าแบบเด็กๆหรืออย่างที่อาจารย์เปาโลบอกว่าเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็กและคิดอย่างเด็ก อาทิตย์ที่แล้วเราได้พูดถึงวุฒิภาวะในคำพูดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวุฒิภาวะในความคิด เพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่ค่อยที่จะสนใจเท่าไหร่ว่าปกตินี่เราคิดอย่างไร และอะไรบ้างที่เราคิดนะตอนที่ผมเรียนอยู่นั้นผมก็พยายามที่จะ ทดสอบดูว่าตลอดวันเนี่ยสมองเราเนี่ยคิดอะไร และคิดอะไรเป็นส่วนใหญ่ และสิ่งเหล่านั้นเป็นประโยชน์ไหม สิ่งเหล่านั้นมีสาระไหม ผมก็พยายามที่จะเรียกว่าจดไว้นะครับว่าโดยเฉพาะในช่วงที่เราเผลอ ตอนที่เราเผลอเนี่ยความคิดเราเนี่ยวิ่งไปไหน และอยู่ในเรื่องอะไร นะฮะเราก็ต้องจดไว้เพื่อเราจะได้รู้ว่า แนวความคิดของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นใน ความคิดแบบขาดวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ผมจะพูดแบบง่ายๆนะครับเมื่ออาจารย์เปาโลบอกว่าเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าคิดอย่างเด็ก อาจารย์เปาโลหมายถึงอะไร นะฮะถ้าเราไปศึกษาพระคัมภีร์ใหม่ทั้งหมดนี้เราก็พอรู้ว่าอาจารย์เปาโลหมายถึงอะไรในความเป็นเด็กหรือว่าคิดแบบเด็กสำหรับผมผมจะสรุปนะภาษาอังกฤษง่ายๆบอกว่า I me and myself and mine นั่นคือเด็ก พูดแต่ I I I นะครับ เวลาเราพูดคุยกับคนนี้นะครับถ้าเราได้ยินคน พูดแต่ว่าผมผมฉันฉันผมผมฉันฉันนี่นะครับคุณรู้แล้วว่าเขายังเป็นเด็กอยู่ เขาคิดแบบเด็กๆนะครับเพราะว่าในคำเตือนเราบอกว่า คำเดียวที่มีความหมายน้อยที่สุดก็คือ I หรือว่าฉันหรือผม สองคำที่เรียกว่าคำหนึ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดก็คือเรา we ก็คือภาษาอังกฤษว่า exclusive หรือว่า inclusive เราเป็นคนที่ว่าจะแยกจากคนอื่น ฉันอยู่คนเดียวอะไรก็คือฉันหรือคือผมหรือว่าเราควรจะพูดว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นเวลาที่พระเจ้าทรงสร้างโลกสร้างมนุษย์นี่นะครับพระเจ้าใช้ we let us พระเจ้าบอก let us create นะ create man let us ไม่ใช่ let I let me นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เราก็พอเห็น และสมัยก่อนผมได้ฟัง ท่านในหลวงเวลาท่านกล่าวอะไรนี้เนี่ยท่านจะ ใช้คำว่าเรา ไม่ได้หมายความว่าคือแทนพระองค์เองแต่รวมทั้งหมดคือประชากรของพระองค์และพระองค์เองคือเรานะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นถ้าเราอยากจะ คิดถึงความคิดของเราเนี่ยเราควรจะคิดรวมทุกคน นะครับ และเวลาผมไปหาหมอสิ่งที่ผมได้ยินหมอพูดเนี่ยก็รู้สึกใช้หลักการอันนี้หมอไม่ได้บอกว่า เราหรือว่าหมออย่างนี้อย่างนี้บอกว่าเราต้องคิดอย่างนี้นะปัญหาของเราเป็นอย่างนี้นะเราต้องทำอย่างนี้เราต้องคือเรา คือทั้งหมอและผู้ป่วย ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับอันนี้ก็เป็นหลักความคิดของพวกเราที่จะคิดให้เป็นผู้ใหญ่ นะฮะแล้วก็บอกว่า myself myself นะฮะ ความคิดของเด็กก็คือคิดว่าตนเองทำได้คนเดียว โลกทั้งโลกนี้เราอยู่ได้คนเดียวนะครับแต่ถ้าโดยความจริงแล้วเราอยู่ไม่ได้ นะครับไม่มีสิ่งเดียวที่เราไม่ต้องพึ่งคนอื่นเนี่ยไม่ได้ นะทุกอย่างเลยเราต้องพึ่งคนอื่นเราเกิดมาวินาทีแรกเราก็ต้องพึ่งคนอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าให้มีความคิดว่าเราอยู่ในโลกนี้ตามลำพังได้และไม่ต้องพึ่งใครได้ไม่ได้ครับ นะ เวลาเราทานข้าวเราคิดถึงไหมกี่คนที่เกี่ยวข้อง พวกชาวนาพวก ชาวสวนพวก คนที่เลี้ยงสัตว์คนที่ทำอะไรสารพัดอย่างในกี่ร้อยคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับอาหารมื้อหนึ่งของเรา เมื่อเป็นเช่นนั้นเวลาเราคิดเราก็คิดแบบรวมหรือว่า inclusive นะครับ อะไรก็แล้วแต่อย่าคิดว่าของฉันของฉัน this is my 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 อย่าเป็นเช่นนั้น เด็กก็คิดอย่างนั้นนะถ้าเราให้ของเด็กแล้วให้ขนมเด็กเนี่ยเลยบอกว่า this mine นะไม่ยอมแบ่งให้คนอื่นไม่ยอมแชร์กับคนอื่น อันนี้คือความคิดเด็กนะครับอย่าพูดสั้นๆว่านี้แหละ นะความ คิดแบบเด็กๆนะและอีกอย่างหนึ่งขาดวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ก็คือคิดแบบมักใหญ่ใฝ่สูง นะถ้าเรา เอาต้นตอของความคิดแบบ ใฝ่สูงเนี่ยนะครับก็คือลูซิเฟอร์นะครับในหนังสืออิสยาห์บทที่14ข้อ12ถึง14ผมเองก็สงสัยนะฮะว่าลูซิเฟอร์อยู่ๆเนี่ยมีความคิดอันนั้นขึ้นมาได้อย่างไร ว่าอยากจะใหญ่กว่าพระเจ้าอยากจะสูงกว่าพระเจ้าอยากจะแย่งชิงบัลลังก์ของพระเจ้าความคิดนั้นมาจากไหน ทั้งที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าสารพัดทุกอย่างในจักรวาลนี้พระเจ้าทรงสร้าง เมื่อพระเจ้าทรงสร้างนี้ไอ้ความคิดแบบ negative ในแง่ลบเนี่ยมาจากไหน ผมมีคำถามหลายคำถามจะถามพระเจ้าเมื่อเวลาผมไปอยู่กับพระองค์แล้ว ถ้าพวกเราสนใจเราก็จูงมือไปถามด้วยกันนะครับ คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ผมอยากจะถามพระเจ้าว่าความคิดในแง่ลบของลูซิเฟอร์เนี่ยมาจากไหน เริ่มมาจาก ใครเป็นผู้ที่ หรือว่าพระเจ้าสร้างไว้ทิ้งไว้แล้วก็อยู่ที่เราอยู่ที่ลูซิเฟอร์ว่าเอาความคิดนั้นมาใส่ในหัวแล้วก็ได้แสดงความคิดด้วยการกระทำออกมานะอันนี้เราทิ้งไว้ก่อนแต่ว่านั่นเป็นต้นตอของผู้ที่คิดใฝ่สูง และเมื่อลูซิเฟอร์ถูกทิ้งลงมาในโลกนี้แล้วก็ไปทดสอบทดลอง อาดัมกับฮาวา ในหลักการเดียวกันอาดัมฮาวาก็ถูกทดลองว่าถ้าเจ้ากินผลไม้นี้เจ้าจะมีความรู้ดีรู้ชั่วเหมือนพระเจ้า อาดัมฮาวาก็อยากจะรู้เหมือนพระเจ้า นะครับก็เลย ตกอยู่ในการทดลอง นะฮะเมื่อชีวิตของพวกเราเนี่ยคิดแบบใฝ่สูงเกินตัวนี่นะครับก็จะทำให้เรา ถูกทดลองและตกในการทดลองได้ง่ายๆนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ พยายามที่จะ พัฒนาชีวิตของเราให้เป็นคนที่ได้พัฒนาศักยภาพชีวิตอย่างเต็มที่ไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้นแต่สิ่งหนึ่งก็คือเมื่อเรามีความใฝ่สูงเราทะเยอทะยานในแง่ลบก็คือว่าอยากจะกระเถิบตัวเองให้สูงแต่ว่าจะเหยียดคนอื่นให้ลงอันนั้นก็เป็นความคิดที่เป็นเด็กๆนะครับ แล้วก็ยังมีความคิดที่ขาดวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ก็คือมีความชอบธรรมในตนเอง นะครับเรียกว่า self righteousness ความชอบธรรมในตนเองซึ่งพระเยซูคริสต์ทรง ถ้าพูดภาษาง่ายๆคือทรงเกลียดชัง พระองค์ทรงตำหนิและพระองค์ทรงลงโทษกล่าวโทษพวกฟาริสี ก็คือมีความชอบธรรมในตนเองว่าตนเองดีกว่าคนอื่นตนเองชอบธรรมกว่าคนอื่น ตัวเองบริสุทธิ์กว่าคนอื่นตัวมีคุณค่ามากกว่าคนอื่นตัวเองมีความสูงเด่นกว่าคนอื่น สิ่งเหล่านี้ก็เป็นความชอบธรรมในตนเองถ้าเราคิดอย่างนี้แสดงว่าความคิดเรายังเป็นเด็ก นะครับ และคิดถึงประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น ฟิลิปปีบทที่2ข้อ4บอกว่าขอให้เราอย่าเป็นคนที่คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัว แต่ให้คิดถึงผลประโยชน์ของคนอื่น นะเพราะฉะนั้นทำให้เราเห็นว่าคนที่ขาดวุฒิภาวะ ในความคิดฝ่ายผู้ใหญ่นั้นก็คิดแต่ ฝ่ายได้ตัวเองประโยชน์ของตัวเอง ไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมไม่คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติไม่คิดถึงประโยชน์ของคริสตจักรไม่คิดถึงประโยชน์ของสังคมไม่คิดถึงประโยชน์ของครอบครัว คิดถึงแต่เอาตัวรอดคนเดียว ความคิดเช่นนั้นแหละเป็นความคิดของเด็กแล้วก็นะยังมีความคิดหนึ่งที่ผมอยากจะ พูดขึ้นมาก็คืออาจารย์เปาโลบทที่โรมบทที่12ข้อ3บอกว่า ขอให้ท่านทั้งหลายอย่าคิดประเมินตนที่ สูงกว่า นะควรคิด ให้สมกับความเชื่อ ระดับ ด้วยสติปัญญาและระดับความเชื่อ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับ เมื่อก่อนผมเคยคิดว่านั่นเป็นการขัดแย้งระหว่าง พระคำข้อนี้กับจิตวิทยา เพราะว่าจิตวิทยาสอนให้เราต้องมี self esteem ต้องมีคุณค่าในความคิดของตนเองใช่ไหมแล้วก็ ค่านิยมในตัวเองต้องสูง ถ้าค่านิยมในตัวเองต่ำนี้ก็แสดงว่า นะฮะตัวเองจะด้อยคุณภาพด้อย คุณภาพชีวิตของเรา แต่ที่นี่ไม่ได้หมายถึงเช่นนั้น นะที่นี่ให้เราคิดว่า อาจารย์เปาโลได้พูดถึงในแง่ลบ นะครับคิดถึงในแง่ลบว่าอย่าคิด เกินกว่าความเป็นจริงในความ เป็นตัวของตัวเอง พูดง่ายๆว่าในความสามารถของเราแค่ไหนตัวเองแค่ไหนตัวเองรับผิดชอบแค่ไหนนี่นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะตอนที่ผมจบ ฟูลเลอร์เนี่ยเพราะว่าผมเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Church Growth นะฮะก็เลยมีความคิดใฝ่สูงมากเลย นะฮะผมก็พยายามคิดว่าผมจะต้องเป็น super pastor ใน LA นี้ จะมีโบสถ์ใหญ่นะฮะไม่ใช่จำนวนร้อยแต่เป็นพันหรือจะเป็นหมื่นก็เลยคิดใฝ่สูงนะแต่ทำไปแล้ว10 ปี 15 ปีเนี่ย สัญญาณนั้นไม่เคยโผล่มานะครับแทนที่จะเป็น super pastor กลายเป็น sub pastor ไปเลย นะครับก็คือว่าไม่ได้ใหญ่ตามที่เราคิดเสร็จแล้วเมื่อมาศึกษาตัวเองมาคิดถึงมา คำนวณตัวเองด้วยสติปัญญาด้วยความเป็นจริงแล้วก็รู้สึกว่าความจำกัดของตัวเองเนี่ยมีมากเหลือเกิน ทั้งพื้นฐานทั้ง หลายสิ่งหลายอย่าง จึงยอมรับว่าตัวเองนี้จะเป็น super pastor อย่างที่เราคิดนั้นไม่ได้ และก็เลยขออธิษฐานให้พระเจ้าทรงสำแดงว่าความจำกัดของผมเนี่ยอยู่ที่ไหนเพื่อผมจะได้มีความสันติสุขในการรับใช้พระเจ้าอย่างที่เหมาะสมที่สุด และพระเจ้าก็นำผมไป เรียนรู้นะฮะเรียกว่าพ่อตาโมเสสนี่นะครับก็ได้แนะนำโมเสสว่าจงเลือกคนนะฮะว่าผู้ที่มีความสามารถที่จะเป็นผู้นำ5 คน20 คน50 คน100 คนหรือ1,000 คน เพราะฉะนั้นผมก็เลยถามพระเจ้าว่าและผมล่ะจะเป็นคนที่ถูกมอบหมาย ในการที่จะนำคริสตจักร5 คนหรือ10 คนหรือ20 คนหรือ100 คนหรือ200 คนหรือ500 คน เมื่อถามพระเจ้าอธิษฐานแล้วพระเจ้าก็บอกว่า ทำอย่างสุดความสามารถของเจ้า ไม่ว่าจะกี่ร้อยคนไม่ใช่เป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเมื่อผมมีความยอมรับความจำกัดผมไม่ใช่ super pastor เหมือนกับอาจารย์หลายคนในประเทศนี้มีคริสตจักรเป็นพันเป็นหมื่น หรือของเกาหลีนั้นเป็นล้าน นะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องใช้สติปัญญา ใช้ระดับความเชื่อของเรา ว่าเราควรจะคิดถึงตัวเองในลักษณะอย่างไรแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ถ้า เราคิดถึงตัวเองเกินความเป็นจริงนั้นก็เรียกว่าความคิด ที่ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่นะครับเอาละให้เรามา คิดถึงว่าพระคำได้ทรงสอนเกี่ยวกับความคิดอย่างไรบ้าง นะครับแท้จริงในพระคัมภีร์มีเรื่องความคิดหรือมี ลักษณะของความคิดเนี่ยมากเหลือเกินผมอยากจะเลือกมาแค่5ข้อที่จะเตือนความคิดของพวกเราว่าพระเจ้าสอนเราเกี่ยวกับวุฒิภาวะในความคิดอย่างไรบ้าง สิ่งแรกนั้นซึ่งผมก็ได้พูดมาเมื่อกี้บอกว่าคิดด้วยสติและความเชื่อ นะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราที่เป็นคริสเตียน เราต้องคิดอย่างมีสติปัญญาต้องคิดแบบระดับความเชื่อของเรา นะครับบางคนสติปัญญานะครับคิดไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งก็มีเหมือนกันบางคนก็เรียกว่าความสติปัญญาเนี่ยคิดได้ดี และบางคนระดับความเชื่อไม่เท่ากัน นะครับบางคนมีความเชื่อแค่นี้บางคนมีความเชื่อแค่นั้นนะครับ พระคำก็เตือนเราว่าให้เรา คิดตามระดับสติปัญญาของเรา หรือคิดระดับความเชื่อของเรา อย่าเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็น สิ่งที่พระคัมภีร์ได้สอนนะรายละเอียดให้เราไปตรึกตรองไปคิดดูว่าระดับความเชื่อคุณมีแค่ไหน นะครับบางคนก็มีความเชื่อสูงบางคนก็มีความเชื่อที่อ่อนนะครับ ข้อคิดอีกอันหนึ่งก็คือคิดด้วยท่าทีที่ถ่อมอย่างพระเยซูคริสต์ ในหนังสือฟิลิปปีบทที่2ข้อ5นั้น บอกว่าให้เรามี attitude ภาษาอังกฤษบอกคำว่า attitude attitude ก็เป็นเรียกว่าเป็น package ของหลายอย่างนะครับแต่ว่าความคิดก็อยู่ใน package ของท่าทีด้วยเช่นเดียวกัน หรือบอกว่าให้เรามีความคิดอย่างพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์หลายฉบับก็แปลคนละอย่างบางฉบับก็บอกให้เรามีท่าทีอย่างพระเยซูคริสต์บางฉบับก็บอกว่าให้เรามีความคิดอย่างพระเยซูคริสต์บางฉบับก็แปลว่ามีน้ำใจอย่างพระเยซูคริสต์ ความแปลเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ให้รู้ว่านั่นมีส่วนแห่งความคิดอยู่ในพระคัมภีร์ข้อนี้ให้เราคิดอย่างถ่อม นะครับ ผมจำได้ว่าเมื่อเพื่อนที่รักของผมนี่นะครับคืออาจารย์ธีระเจนปริยประยูร เมื่อผมอยู่โรงเรียนพระคริสตธรรมปีแรกนั้นผมจบปีแรกแล้วปีที่สองอาจารย์ธีระก็เข้ามาเรียนด้วยกัน อาจารย์ธีระก็เลยหิ้วกระเป๋าขึ้นมาในห้องนะจะเป็นรูเมทกับผม ทีนี้ผมก็เห็นแกขึ้นมาผมก็ โอ้อวดนิดหน่อย ก็คือผมในห้องก็มีเครื่องดนตรีหลายอย่าง ผมก็เลยจับกีตาร์ขึ้นมาดีดตึ้งตึ้ง ผมดีดไม่เป็นหรอกฮะแต่อยากจะโชว์เขาว่าผมมีกีตาร์นะโชว์นะ เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งผมก็เอาทรัมเป็ตขึ้นมาผมก็เคยเล่นในโรงเรียนนะฮะมัธยมต้นเนี่ยเคยเล่นในวงสุริยางของโรงเรียนก็เลยเล่นเป็นนิดหน่อยก็เลยขึ้นมาเป่าโชว์เขา นะ ผมก็ถามเขาว่า เป่าเป็นไหม ก็บอกนิดหน่อย ถามเขาหลายอย่างก็ว่านิดหน่อย แต่พออาทิตย์สองอาทิตย์ผ่านมานี่นะครับทางโรงเรียนให้แกขึ้นไปเนี่ยนำเพลงฮะ เรียกว่ามีคนเล่นเปียโนแกเป่าทรัมเป็ต โอ้โหพอแกเป่าทรัมเป็ตเนี่ยทรัมเป็ตนี่นะ ภาษา